กองพันทหารม้าที่ 31 กองพลทหารราบที่ 15 มีการจัดหน่วยตามอัตราการจัดและยุทโธปกรณ์ 17-55 ก เป็นหน่วยกองพันทหารม้าลาดตระเวน โดยใช้ยานรบประเภท รถล้อหุ้มเกราะ ติดตั้งปืนใหญ่ เครื่องยิงลูกระเบิด และลำเลียงพล และรถลาดตระเวนสะเทินน้ำสะเทินบก เป็นยานรบหลัก ปัจจุบันมีที่ตั้งปกติถาวร ณ ค่ายลพบุรีราเมศ ตำบลเกาะสะบ้า อำเภอเทพา จังหวัดสงขลา นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2553 จนถึงปัจจุบัน หน่วยได้จัดกำลังพลและอาวุธยุทโธปกรณ์ เข้าร่วมปฏิบัติงานในการแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ภายใต้โครงสร้างการจัด เป็นหน่วยขึ้นตรงของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า โดยเน้นการปฏิบัติภารกิจ ในการลาดตระเวนเส้นทางหลักและเส้นทางรอง เพื่อป้องกันเหตุร้ายที่จะเกิดบนเส้นทางยุทธศาสตร์ พร้อมทั้งเป็นหน่วยที่ให้การสนับสนุนหน่วยเฉพาะกิจประจำพื้นที่ตามคุณลักษณะและยุทธวิธีของเหล่าทหารม้า
ครับสำหรับ หน่วยเฉพาะกิจกองพันทหารม้าที่ 31 นะครับเป็นหน่วยกองพันทหารม้าลาดตระเวนนะครับมีภารกิจในการลาดตระเวนเส้นทาง
ค่ะ
ทั้งจุดตรวจจุดสกัดนะครับเฝ้าตรวจพื้นที่เพ่งเล็งในเส้นทางหลักทางยุทธศาสตร์นะครับในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ เพื่อจำกัดเสรีการวิบัตินะครับในการก่อเหตุในรูปแบบต่างๆนะครับรวมถึงการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับเกี่ยวกับอุบัติเหตุบนเส้นทางนะครับรวมถึงอำนวยความสะดวกในการสัญจรให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ด้วยครับ
ผมสมัครมาครับเพราะว่าอยากเป็นอาชีพทหารครับ ผมชอบในอาชีพทหารครับ
ไม่ได้ต่างอะไรจากที่บ้านครับ
รู้สึกว่าตัวเองมีระเบียบมีวินัยมากขึ้นครับ
พอได้เรียนได้สัมผัสก็รู้สึกว่าชอบ สวัสดิการมันดีครับ หลาย ๆ อย่างครับ สวัสดิการรวมถึงพ่อแม่ด้วยครับ เป็นเชิดหน้าชูตาของที่บ้านด้วยครับ
ก็ได้เรื่องระเบียบวินัยการสามัคคีในกลุ่มเพื่อนของเราในผลัดเดียวกัน
ถ้ามีโอกาสผมอยากจะสอบนายสิบให้พ่อให้แม่ภูมิใจครับ
ฝากบอกน้องๆรุ่นหลังครับ เป็นทหารได้อะไรเยอะกว่าที่คิดครับ